สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยู่กับ Funny Casgaming นะคะ หลังจากที่หายไปค่อนข้างนานอยู่ก็ มีเหตุผลอยู่เนาะธุระส่วนตัวในชีวิตนั่นแหละ ก็มี อันนี้ ถ้า คลิปนี้ก็จะลงฉลองวัน Valentine นะ ส่วนคลิปอื่นๆกว่าจะแคสลงก็อีกนาน จนกว่าช่วงเดือนมีนาเลยละมั้งแถวนั้นเลย อีกยาว ก็นะวัน Valentine ก็จริงๆไม่รู้จะเอาเกมอะไรมา cast ก็เลยเอาเกมบนเว็บมา cast แทน <laughs> เกม อันนี้ไม่เคยเล่นนะ คือมาหาเลยเกมบนเว็บ แต่ภาพหน้าตาอย่างเงี้ยคือ เคยเล่นตั้งแต่สมัยเด็กแล้วเนาะ <laughs> เด็กประถมป.2 ป.3 <laughs> ก็นะ อ๋อ ใช่ใช่ใช่ เกือบลืมไปอย่างหนึ่ง ก็มีสิ่งที่ เจอในคอมเมนต์คลิปหนึ่ง <laughs> อยากบอกให้ทุกคนรู้เลยนะ ไหนๆก็วัน Valentine อยากบอกให้รู้เลย ว่าที่มีคอมเมนต์นี่ที่ว่า Funny เป็นตุ๊ดเนี่ยจริงๆแล้วไม่ใช่นะ Funny จริงๆแล้วเป็นผู้หญิง แต่ว่า เสียงเวลาอัดคลิปอ่ะ มันจะเสียงเป็นแบบ เสียงไม่ใช่เสียง Funny มันไม่ใช่เสียงผู้หญิงอะมันเสียงแบบเหมือนตุ๊ดจริงๆอะแหละ <laughs> ไม่รู้เพราะอะไร ก็ขึ้นอยู่กับไมค์ ไหนๆก็ไมค์อันนี้ก็เพิ่งซื้อมาไม่ถึงปีเนาะ ก็เลยไม่อยากเปลี่ยนอยู่ดีอ่ะ ประหยัดเนี่ย แล้วแต่นะ แต่ละคนส่วนใหญ่ก็น่าจะฟังจากเสียงอ่ะ แล้วก็ ถ้าฟังจากเสียงมันก็เหมือนตุ๊ดจริงๆ ช่างเถอะ หยุดเรื่องพวกนั้น เราก็จะมาเล่นเลยเนาะ ไม่เคยเล่น ไหนดิ อะไร สเต็ปแรก อันนี้เทใส่ อ่าฮะ ทำช็อกโกแลตเป็น Valentine โอเค ช็อกโกแลตเป็น Valentine เราก็ต้องเป็นถาดหัวใจ เฮ้ ช็อกโกแลต เงียบ เงียบ เฮ้ย เทลงไปดิ ทีนี้เราก็จะใส่ อันนี้ไม่ได้ ช็อกโกแลตก็ต้อง เชอร์รี่ แป๊บ คลิปนี้อาจจะไม่ค่อยสนุกนะ เพราะว่า <laughs> ไม่ได้แคสนานก็ไม่รู้เนาะจะแบบยังไงดี เกี่ยวละ <laughs> แบบ ไม่มีอะไรจะพูดมากเท่าไหร่อ่ะ ใส่ไปให้หมด อร่อย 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 อร่อยนะทุกคน กิน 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 กินแล้วท้องไม่เสีย แค่ท้องร่วง <laughs> โอเค กดอะไรต่อ อ๋อ โป๊ะ เอา นี่ ใส่ลงไปดิ ใช่เปล่า หรือไม่ใช่ เออ เรียบร้อย ช็อกโกแลตสุดแสนไม่น่าอร่อย ให้วางนี้ เราก็ทำอะไรต่อ ตกแต่ง เอา สีขาวนี่ อะไรเนี่ย นี่ทำอะไรเนี่ย นี่คืออะไร อ๋อ เข้าใจแล้ว เข้าใจแล้ว <laughs> เหมือนเป็นเกมปัญญาอ่อนมาก อ่ะ ช่างเถอะ เอามาแคสแล้วก็ไว้อย่างนี้แหละ อ๋อ ให้เราทำไปทุกอัน โอเค นี่ ไม่พิถีพิถัน กินแล้วให้ลูกค้าท้องร่วง ไม่ท้องเสียแต่ท้องร่วง แหม เอาดาดา ดาดา อันนี้เอาไปแล้วนี่หว่า นี่ ลายนี้ ก็วางใส่ตรงนี้ รูปดาว รูปดาว ตึงตึง เนี่ย ตึ๊บปั๊บ แล้วก็ เอา อร่อย อร่อย สามารถสั่งซื้อได้ที่ เว็บเกมสยามหา .com <laughs> ไม่ใช่ กินแล้วคุณสามารถท้องร่วงได้ เอาเปลี่ยนสี ใครเทแบบนี้ได้มั่งเนี่ย มา เหมือนมันเกมไม่มีเสียงเนาะ เกมนี้มันไม่มีเสียง โอเค วิ ไม่มีใส่กล่องด้วย วัน Valentine ก็ต้องใส่กล่องแบบนี้ นี่ ใครมีแฟนแล้วก็ทำอย่างนี้ให้แฟนเลย แล้วเนื้อนะ เอา อันนี้ไว้แล้วก็ได้ เดี๋ยว 4 3 12 ช่องเนาะ มีอยู่9อันนี้มีอยู่9อันนี้ ก็9 9 9หมดทุกอันเนาะ อะไรหลายแบบให้ ปุ๊บ เน้นเอาหัวใจให้ เติมเต็มความรัก ดาว แล้วก็ เล็ดแล้วก็ เนี่ย นี้ โป๊ะเรียบร้อย Valentine สีนี้ดีไหม โอเค ห่อกระดาษอันนี้ดีไหมอันนี้ ไม่ สีเขียว สีเขียวเป็นสีที่ Funny ชอบ ดันดันดันนี่ให้รู้ว่าเป็น Funny ให้ โป๊สีเขียว นี่ ไม่เอาอะ โอเค นี่นั่น เดี๋ยว เดี๋ยวนะ ทั้งเกมนี่ไม่มีเสียงยกเว้นตอนจบเหรอ อะไรเนี่ย มันชักจะกวนไปหน่อยละ เล่นจบก็เล่นจบแล้วช่างเถอะ ก็อย่างที่บอกนะ Funny เดี๋ยวจะลงคลิปอีกทีก็ช่วงเดือนมีนาเลยนะ ส่วน เรื่องที่บอกไปก่อนหน้านี้แล้วที่ เจอหลายคอมเมนต์เลยนะ เกือบ5คอมเมนต์ไม่ก็5คอมเมนต์ไม่ก็เลยกว่านั้นแล้วอะที่บอกว่า Funny เป็นตุ๊ด จริงๆแล้วไม่ใช่ ขอย้ำอีกทีเลย Funny เป็นผู้หญิง ไม่ใช่ ตุ๊ดไม่ใช่ผู้ชายไม่ใช่อะไรทั้งสิ้นนะเป็นหญิงแท้ๆชอบผู้ชายโอเค นะเข้าใจ ขอให้ทุกคนเข้าใจด้วยนะ แบบเจอคอมเมนต์อย่างนี้มันก็ทำร้ายจิตใจนิดนึงนะเสียใจ แต่ว่าจริงๆแล้วมันก็เป็นเพราะไมค์นั่นแหละโอเค แล้วก็สำหรับคำว่าพ่อสำหรับวัน Valentine นี่ก็ สำหรับคนที่มีแฟนแล้วก็ขอให้ มีความสุขตลอดไปของวันตั้งแต่วัน Valentine เลยขอให้นั่นแหละ <laughs> ไม่รู้จะอวยพรอะไร Funny ไม่มีแฟนนะ เพราะยังไม่ถึงวัย <laughs> และยังไม่ได้คิดอยากจะมี เฮ้ยเดี๋ยวจะมาบอกทำไมไม่เกี่ยว ก่อนสำหรับคนที่มีแฟนแล้วก็ ขอให้เป็นแฟนกับคนคนนั้นตลอดไปนะ ขอให้มีความสุข อะไรดีเนี่ย <laughs> เสียงเพลงดังไปเปล่า แต่ช่างเหอะยังไงก็จะจบคลิปแล้ว ช่างมัน ก็ขอขอบคุณที่มาดูคลิปนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ